ชีวิตหลังแต่งไม่ได้สวยหรูเฉลยความจริงอายกมลเนตรเปิดปากเล่าเหตุรัก10 ปีไม่ยอมมีลูกกับสามีอายกมลเนตรเผยยังไม่พร้อมมีทายาทตอนนี้สนุกกับการทำงานอยู่เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เข้าวิวาห์กันไปหมาดๆสำหรับสาวสวยอายกมลเนตรและหนุ่มว่านไฉ อคิร วงษ์เซ็งซึ่งล่าสุดได้มีโอกาสเจอสาวอายเลยไม่พลาดที่จะถามไถ่ชีวิตหลังแต่งและเรื่องทายาทตัวน้อยโดยอายกมลเนตรเรืองศรีได้เปิดเผยว่าตอนนี้แต่งงานมาได้4 เดือนแล้วพี่ว่านเป็น part หนึ่งของชีวิตรู้สึกมั่นคงมากขึ้นแต่จริงๆเราก็ยังเหมือนเดิมซึ่งเจ้าตัวก็ได้เล่าถึงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาอีกด้วยว่าพี่ว่านส่งดอกไม้มาให้แต่ว่าส่งผิดวันระบุเป็นวันที่13เรางงว่าใครมาส่งดอกไม้ให้อีกอย่างปีนี้ก็รู้สึกพิเศษเพราะพี่ว่านซื้อกระเป๋าเดินทางใบใหม่ให้เพราะอันเก่าแตกในส่วนของงานในวงการนั้นสาวอายเล่าต่อว่าอยากกลับมารับงานในวงการแต่เราทำช่อง YouTube ด้วยจริงๆถ้ามีบทแสดงเข้ามาถ้าช่วงเวลาโอเคอาจจะรับเพราะตอนนี้มีทีมเราเลยอยากดูแลอยากให้บริษัทเติบโตซึ่งเป็นการเติบโตอีกแบบของเราเนื่องจากไม่เคยมีบริษัทไม่เคยมีทีมกันจริงจังและเราต้องมาคุม produce เองทำคอนเทนต์ของเราเองรู้สึกสนุกดีและอิสระมากๆซึ่งถ้าให้พูดถึงงานแสดงกับการทำคอนเทนต์มันแตกต่างกันมากทำคอนเทนต์ก็สนุกไปอีกแบบและก็เป็นไปไม่ได้ที่หลังจากแต่งงานสิ่งหนึ่งที่แฟนๆอยากรู้ก็คือเรื่องทายาทซึ่งทางด้านเจ้าตัวก็ได้เผยว่าตอนนี้ยังไม่มี plan ที่จะมีลูกแต่ว่ามีการฝากไข่เรียบร้อยแล้วเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเพื่ออนาคตอาจจะมีในปี2ปีนี้เพราะอยากดูแลคนในบริษัทก่อนยังสนุกกับการทำงานกับการเดินทางอยู่ด้านพี่ว่านตอนแรกอยากมีแต่พอมาใช้ชีวิตร่วมกัน